แนะนำเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีตั้งแต่ ห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่น บาท ใครที่สนใจอยากจะซื้อขาย ไอ ดี สามารถติดต่อเพจแอดมินต้น ที ที เจ็ด เพจแท้ยอดไลค์ เจ็ดหมื่น เดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิป ขอบคุณครับก็สวัสดีด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นั้นและนี่คือหนึ่งในเกมในตำนานนะที่หาดูยากมากๆนะนั่นก็คือมีการหยิบ carry นะห้าตัวลงมาในการแข่งขันจริงๆนะไม่ใช่show match ไม่ใช่อ่า funny match นะแต่คือเป็นการแข่งขันระดับ semi-pro นะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือ ROV Division หนึ่ง สองพันสิบเก้า นั่นเองนะก็มาดูกันว่า carry ห้าในเกมนี้น่าจะเป็นยังไงนะก็อยากจะมาให้ดูนะว่าเฮ้ยนะในการแข่งขันมันก็มีการเล่นอะไรแปลกๆแล้วชนะเหมือนกันนะคือที่สำคัญนะในเกมนี้คือทีม Candy เนี่ยชนะด้วยแล้วก็ชนะได้ค่อนข้างที่จะขาดด้วยนะ ก็เผื่อหลายคนสงสัยว่า Candy คือใคร Candy ก็คือ bacon ดีมณปัจจุบันหรือคือตามหาความฝันณปัจจุบันนะที่แบบไปแข่ง เอ พี แอล นะสร้างชื่อเสียงให้ไทยแบบโอ้โหต่างประเทศที่แบบฮือฮามากนะว่าเฮ้ยนะแบบอายุยังน้อยทำไมแบบถึงโหดได้ขนาดนี้ตบทั้งทีมแฟดแชมป์โลกแล้วก็รู้สึกว่าจะชนะบุรีรัมย์ด้วยนะในรอบเก็บคะแนนนะ ก็มาดูว่าในเกมนี้นะพวกเขาจะเล่นได้ปั่นแค่ไหนนะสำหรับทีม Candy เนาะ ก็สมัยก่อนชื่อว่า Candy แหละแต่ปัจจุบันนี้คือเป็น bacon bacon ดีมนะที่แข่งใน ROV Division หนึ่ง สองพันยี่สิบ อยู่นะตอนนี้แล้วก็อ่าเป็นหัวตารางด้วยนะสำหรับ bacon ดีมในตอนนี้นะ
โอ้โหแล้วด้านล่างเพราะเห็นว่า bazaar ยังไม่
ก็เจอกับทีมแบ็คฟินิกนะรู้สึกว่าอ่าคนที่เล่นลินดิสฝั่งตรงข้ามน่าเป็นไอปอสโปรนะปัจจุบันนี้หรือเปล่าชื่อคุ้นๆอยู่นะ
แล้วอีเลสอยู่เลนไหนครับ
อ่าเป็นเดี๋ยวนะ ดี ซี บี เล่นอะไรวะเนี่ยอันนี้คือใครเป็นคนเล่น roam เนี่ยอีเลส roam เหรอ คือไม่ต้องตกใจนะคือเนี่ย หลายๆคนที่ติดตามดูแข่งมาตลอดจะรู้อยู่แล้วนะว่าอีเลสก็คือทารอนอีเลสณปัจจุบันนี้นะส่วน คิว คิว เด็กชายบีมก็คืออยู่ bacon ดีมซีโร่นี่ไม่มั่นใจว่าใครนะกับแมวน้อยนะ มาวะเป็นซีโร่ jungle ว่ะ คือในเกมนี้รู้สึกว่าจะแตกแค่ป้อมเดียวเองนะสำหรับทีม Candy อุ้ยปางหวังโดนด้วยจังหวะนี้ยังไงเอ่ยโดนหรือเปล่า อัศดายุทธเหรอชื่อเขาอ่ะ
ไม่เจออะไรครับแล้วเกมนี้ทางฝั่งของซีโร่เนี่ย เอามาเป็นเดวิดเวคเคนนิ่งด้วยครับ
ดูวิ่งบนวิ่งล่างครับอีเลสกับไอ้ก็ไปปวดบูบัฟหรือเปล่าเลยมังกร
เอาเลยฮะแก๊งตัวนี้ Candy
คือเข้าใจป่ะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะเว้ยแบบแมตช์แบบเนี้ยที่แบบหยิบ carry มาเล่นห้าตัวแบบเนี้ย หาดูยากมากนะ
รออยู่ครับ
เหมือนที่บอกแหละว่ามันเป็นการแข่งขันเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันระดับประเทศเลยว่าได้นะเอ่อ ROV Division หนึ่งเนี่ย
ล่างเลยครับ โอ้โห ไม่มีอ้อมเลยอ่ะผมพูดตรงๆ
เกมนี้ก็ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าจะวิเคราะห์อะไรดีแต่แนะนำว่าอย่าไปเล่นตามนะถ้าอยากเล่นตามก็แนะนำว่าให้กดไปห้านะไม่ใช่ว่าแบบไปกดสามไปชวนแบบคนอื่นเล่นโอ้โหผลักเข้าจังหวะนี้ยังไงเอ่ยกด ulti เพื่อกันแช่นะกันแข็งนะคือ ulti ของอ่า อะไรนะ ลูกนะมันกันซีซีด้วยนะก็คือไม่โดนแช่แข็งนั่นแหละ โหตอนนี้สองศูนย์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ รู้สึกว่าสกอร์ขาดแล้วก็ป้อมขาดด้วยนะในเกมนี้ก็คือแบบโอ้โหโคตรโคตรเถื่อนอะนะคือตอนนั้นนี่แบบเป็นที่ฮือฮามากเลย
บนเข้าตีป้อมครับ กันอย่างรวดเร็วครับสำหรับ line up นี้
ก็ดูไว้นะแบบเผื่อได้เป็นแนวทางแบบใครอยากไปชวนเพื่อนเล่นแบบเฮ้ย carry ห้าอย่างเงี้ยก็สามารถลองเล่นได้นะ เพราะว่าเกมนี้ก็เพิ่งแข่งกันมาประมาณหนึ่ง
มีแมวน้อยคนเดียวที่ไม่ได้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนเขา
เออ
ปีเป๊ะๆนี่แหละนะ
เพื่อนเขา เขาปาร์ตี้กันบันเทิงบันเทิงนะฮะ
จะครบรอบหนึ่งปีอีกสามวันนะ
เขาทำเลนบนก่อนไงเดี๋ยวรอเลนล่างเดี๋ยวจะไปถึงคิวของแมวน้อยบ้าง
มาแล้ว คุณดูวิ่งพาเลทมาแล้ว
เออ มาแล้วมาแล้วเออเคลียร์กลาง stun แตะแล้ว slow มาตรงนี้ครับเอาเจ็บเข้าไปมา stun ไม่โดนตาย
โอ้โหโอ้โหอย่างโหดเลย เบิร์ดตายเลย
หัวระเบิดเลยครับ
เอาเรื่องจัด
บอกว่าทำงานกันเป็นทีมมันเป็นแผนที่ทำมาแล้วจริงๆนะ
เออ
โอ้ดูวิ่งจะวิ่งกัน
สำหรับใครที่อยากไปลองเล่นก็อย่าลืมนะว่าให้ทดสอบให้ดีก่อนอย่าเพิ่งเอาไปลง rank นะ บางทีแบบโอ้โหเห็น channel Dark เนี่ยนะ carry ห้ามาไปชวนเพื่อนเอาไปกด rank แพ้แล้วมาโทษผมไม่ได้นะทุกคน
บอสครับไม่รู้จะทำยังไงดีฮะ
เราต้องแบบ ไอ้นี่ก่อนนะ เราต้องฝึกต้องต้องฝึกกันก่อนอะว่าแบบเออจังหวะเข้าจังหวะออกอะไรยังไงนะ
คือเล่นไม่ถูกอะครับ ไงครับ
ใครโดนอีกแล้วครับโอ้โหไปลงโคตรโรมมิ่งฮะ
จังหวะนี้จ่ายซีซีไปโอ้โห คือ damage จัดมากอะ carry ห้าอย่างที่บอกนั่นแหละ
ตอนกระเป๋าดำ
ข้างบนแมวน้อยน่าจะตายหรือเปล่า ไม่ตายนะ รอดออกไปได้
อ๋อแมวน้อยบอกว่า คิวเราหรือยัง
ฟูฟาร์ม
สวิตเลนด้วย
สุดสุดสุดฟูฟาร์ม
โอ
สวิตช์มาเหลือสี่ตัวแล้ว
้
โอ้รู้สึกว่าชิ้นแรก
ทำเอง
ไป
ที่แมวน้อยจะขึ้นจะเป็น
ฟาร์มไปนี่ฮะเซเว่นดักต้องรีบเคลียร์ก่อนครับ
น่าเป็นสลิสติงหรือกรงเล็บนะ
โอ้นี่ขนาดรีบเคลียร์แล้วนะฮะ
ดูจากการบิว
โอ้นี่รีบที่สุดแล้วครับเซเว่นดักบอกโอ้โห
อะไรกันนี่
น่าเป็นกรงเล็บหรือเปล่าที่แบบ
ไปแล้วครับผมแต่ก็แล้วเหมือนกัน
ตีแล้วแบบยิ่งตีเร็วขึ้นอะ
โอ้
ไม่รู้จะบอกเธอในฐานะอะไรเลยครับ
เน้นแบบ attack speed ก่อน ค่อยไปแบบไปเน้น base damage
ยืนรอครับแล้วที่โฮปรอจังหวะเข้าครับแต่
อุ้ยอุ้ยโดนหรือเปล่าคนนี้
ไอ้ก็แมวน้อยโดนมาตรงนี้ไล่ออกไปก่อนครับยังถอยออกมาได้ทันครับ
อุ้ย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  โอ้โห อย่างแรง
ทีแรกเป็นไอ้ทุกพอแล้วอีเวสตามมาด้านหลังในช็อตนี้มากันป้อมไม่มีด้วยครับตรงนี้ครับบอสมายังไงครับมาตัวครับแล้วครับโซเลรอบที่สองมาไล่ตามมาทีเรียบร้อยจ้า
มาว่ะจังหวะนี้ดี ซี บี stun ไป อีเลสก็มาเอาป้อมแตกไปแล้วนะเรียบร้อยไอปอดโปเรา
สี่ศูนย์ครับห้านาทีผ่านห้า
เรียบร้อย
carry ขึ้นนำอยู่ สามพัน โกโดยประมาณครับ
ครับผมแล้วดูท่าทางแล้วคิมไปเคลียร์ล่างทันด้วยครับ โอ้ยตรงนี้ไล่เข้ามาแล้วที่โฮปพยายามจะฆ่าแมวน้อยแต่ไม่ได้ครับ
เฮ้ย เริ่มง่วงนอนแล้วอ่ะคนดู
สู้ด้วยพละกำลังเติม damage ของโจ๊กเกอร์เข้ามาด้วยเลยนะครับขอแปะโป้งหน่อยฮะต้องมีคนตายแน่ๆครับเอ้า
เออ เอาไปนะ
แล้วจอดนกไปเฉยเลย
โดนมาที่ถ้ามันน้อยเกินครับ
โอ้โหลัดช็อตได้ด้วย อุ้ยอุ้ยอยู่นี่สลายยุดโดนหนักมากนะ
ดังนี้ไม่น่าจะเคลียร์ทันด้วยครับป้อมแตกครับ
คือทีมตรงข้ามที่ถ้าใครที่แบบดูแข่งมาตลอดก็จะคุ้นๆนะพวกแบบเซเว่นดักอะไรพวกเนี้ยนะ
เดินป่า ป่าใครครับ บุกรุกครับเออ
ออกัสติสซิสอะไรพวกเนี้ย
โดยลูกนี่แหละ
บุกรุกบุกรุก
บุกรุกนี่เลยฮะ
เออบุกรุกออกติดเอายังไงเนี่ย
เฮ้ยโอ้โ
โอ้โห
โอ้แล้วโดนเลยฮะ
ห
แปะหัวไปถึงจังหวะกด Ghost Walk มา
ไปแล้วมาที่โดนซีโร่ไปทีไปจังหวะเวลาแล้วเลยโคออกกลางล้อมแช่แข็งไปทีป่าแต่ไม่ได้ซีโร่เข้ามาโดนที่สามตัวนี้ไล่ไปไหนครับรอจังหวะโดนไม่มีนะฮะ
โอ้โหโดนหุบสองยังไงเอ่ยอีเลสเปิด ulti เพื่อ protect ช่วยทีม โอ้โหจังหวะนี้ได้เป็นซีโร่นะที่ตายลงไป แน่ตายแค่ตัวเดียวตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเข้ามาแต่
โอ้โห ดูดิ อีเลสแบบ burst อย่างแรงเลย
พอครับไล่ยิงอยู่แต่ว่าไม่ได้มากกว่านั้นครับ
มาว่ะจังหวะนี้แมวน้อยมา แมวน้อยมายังไงเอ่ย แมวน้อยกดมา
ด้านหน้ามาแมวน้อยขึ้นแสงไปกลางวง
มี
อุ้ยกด
ล้อมไล่ยิงมา
หมดแล้ว
Ghost Walk หลบอือหือ
ตรงนี้เขาเข้ามาฝ่าวงล้อมแต่ดาเมจไม่ทันโดนป้อมนี้ไปเกือบตายเหมือนกัน
น่าจะรอดอยู่ เพราะจำได้ว่ารู้สึกว่าตายแค่ตัวเดียวเปล่า โอ้โห โจ๊กเกอร์ไปดันกลางดูนะ เขาเล่นกันเป็นแผนมากเลยนะเว้ย
โอ้เจ็ด
นี่คือไม่ได้ draft มาโยนๆนะหลายคนบอกโอ้โห draft ให้ carry มาโยนหรือเปล่า ไม่ได้โยนนะ
มาก็มาประกาศเข้าไปอยู่กลางวง
เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมที่สร้างชื่อเสียงให้กับทีม Candy นะ
ไม่โดนนี่ก็น่าจะไม่ได้ด้วยนะ
แก๊งลูกกอกขนองครับ
เป็น หนึ่งในเกมที่สร้างชื่อเสียงให้กับน้องๆเขาเลย
จั่วกัน ไม่รู้จะเป็นหอกเป็นปืนเป็นหน้าไม้เป็นอะไรเลยครับ
แบบเป็นที่ฮือฮามากอะตอนนั้นอะ ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ คือต่างประเทศเขาก็ฮือฮาเหมือนกันว่า เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห carry ห้าตัวอะไรเงี้ย ในแบบ Division One อะ
โอ้ อีเดสบิวแทงด้วยนะเกมนี้
บิ้วมานี่คือเขาเป็น sup อ่ะเขาไปทำ damage มาไล่ position ไปซื้อ skill อ่ะ
โหเอาเรื่องจัดว่ะ
power ครับตรงนี้
แต่พอดีเป็นเอ่อเป็นซับที่ตีป้อมค่อนข้างแรงอยู่ด้วยนะฮะแต่ดู
ด้านด้านบนมีมีเทรดแล้วครับมีสังคายนาปาร์ตี้ครับแมวน้อยยังไงดีฮะ
อ่า อ่า แต่ทีนี้แมวน้อยใช่เดมอนไซโคนแล้วบาย ไม่อยู่แล้วครับ <laughs> อยู่ไม่ได้
เหมือนเพิ่งนึกได้ว่าควรจะไปทำตรงไหน <laughs> แบบว่า
อุ้ยเจ็บนั่นน่ะเซเว่นดัก
เออเดี๋ยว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 ดักดัก
น่าจะโดนหรือเปล่าโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหเลือดครึ่งหลอดยังทำไมเขาถึงกล้าเดินมาวะ
โอ้เข้าไปต้องการต้องการปะทะ
ปวดตัวไหลหรือเปล่า
โอ้นั่นสิ
เอามีการหยุดชั่วคราวหน้าตัวไหลปะเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ดีเดินมาเดี๋ยวเรารีให้
ครับ มีหกวิแล้ว
โอเค
เนี่ยผมบอกตรงว่า late game น่ากลัวด้วย
นะ
ตอนนี้การเงินนำอยู่ประมาณห้าพันนะ
นี่แค่ support tank
เฮ้ยโอ้
โอ้โหเอา Dark Slayer เลยว่ะเจ็ดนาทีเปิด Dark เลย
เปิดต่อเลยครับ
สาม carry
ดาร์คเลเยอร์
โอ้โหยิงอย่างเร็วอะสี่ carry โอ้โหโคตรเร็วอะทุกคนดูดิ
ทำไมคอมนี้เขาดูสามัคคีนะ <laughs> ไม่เคยเหงาเลย
ไม่เร็วหรอกแต่แบบ
โอ้โห
เขาเรียกว่าไงคือ damage ทุกคนอะเออ
วิ่งรวมกันครับ เราเห็นหัววาวไฮเด็กชายบีมรู้จั่วเล่นโอ้โห
เหลืองอีกแล้วครับ
ฟ้าเหลืองแดงก็เหลืองเมื่อกี้นึงครับมีเหลืองครับ
damage สะท้อน
เป็นล่างที่เป็นกองครับไม่มีใครสนด้วยแก๊ง carry ครับ
ไปทันนะไปทัน
สนแล้วครับ
ไปทันครับมาเห็นกองเงินกองทองครับไปครับเอสบอกขอใช้เม็ดฟ้าหน่อยเพื่อนไปด้วย
มันได้ เกิดมาเป็นกองกองทองครับ
จะใช้เม็ดฟ้าไปด้วยรีบไปมาแล้วรีบมาใช้เม็ดฟ้าให้เป็นประโยชน์
โอ้แต่ซีโร่ออกเป็นสลิปก่อนนะครับไม่ได้ออกแค่สี่นะครับ
ใช่ครับ
โหเน้นแบบเขาเรียกไง Attack Speed หมดเลยนะสลิมก็ขึ้นเป็น
การเพิ่ม damage จากไกล
สลิสติงนะวอลไฮก็ขึ้นเป็นบิดเบส
ๆโอ้โหคือ damage เราเยอะเลยไงคือดูแต่ละตัวเลยเพราะงั้นเรา
แมวน้อยขึ้นเป็นกรงเล็บก็คือแบบเน้นแบบตีเร็วอย่างเดียวอ่ะเออ
เน้นแบบว่าเร็วๆ
เอาละครับกดปั๊มนวดอยู่ครับนี่ฮะ แล้วเลี้ยงมาแล้วครับเดฟเลเตอร์ป้อมหายอย่างไวแล้วไปเลทรุดแล้วครับโจ๊กเกอร์ฮะ
โอ้แปดต่อหนึ่งว่ะอยากเอา
เล็กยังมาไม่ถึงป้อมแขนนะครับตรงกลางทีก็
การยืนนำอยู่ประมาณหกพันเจ็ดพันตอนเนี้ย
ครับ ของแมวน้อยนี่ถ่ายคลิปรอเลยครับ
บอกเลยโดนแตะเข้าไปทีนี่ตัวหายเลยครับ
อีเลสมีเดจิตแล้วด้วย
บ้านรอดูครับ
น่าจะเอากลางก่อนนะปล่อยให้เด็กทำเท่าที่ทำได้ครับ
ใช่ วายุโดนสตันมาอีเรสเห็นดังนั้นแหม
อ้าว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  โอ้ยนึกว่าอีเลสจะเข้าไป
คือเล่นกันแบบเข้าหามากเลยนะเว้ยทีมเนี้ย
ว่าโดนสตันครับอีเรสนี่
Candy เนี่ย
โอ้ย
โอ้จั่วป้อมครับ
แทบจะเข้าไป tackle เลยเมื่อกี้
ครับเหลือโจ๊กเกอร์วิ่งมาแชะรออยู่รออยู่บนรออยู่ถือถือมีดอยู่
เออ คือคือบอกรอแป๊บนึงเด้งเด้ง
โจ๊กเกอร์น่ารอ passive ก่อนนะโอ้ยไม่ต้องแล้วโอ้โหอีเลสเข้าไปเปิดจังหวะนี้ยังไงเอ่ย
ยิงมาเอาอีเรสเข้าไปเปิดอันตีเข้าไปแล้วไล่มาหนึ่งทียังไงบ้างอันเนี้ยแต่เราเอาติสเข้ามาแต่ตอนนี้โดนงัดขึ้นมาเหมือนกันเด็กทีมเกอร์หนีไม่ได้ก่อนแต่บอลไฟไปได้
โหดูดิเล่นแม่งโคตรเอาอ่ะดูสลับกันเข้าสลับกันออกสลับกันรับ damage โคตรดีเลย
แต่มันโดนแรงโดน มาก ท้ายยังไม่ตายครับโอ้โหซีโร่เมื่อกี้
นี่คือแก๊งลูกหลอกขนอง
<laughs> โจ๊กเกอร์กลัวไม่ได้บู ulti ล้านไปเลย
กันยั่วเยี่ยเลยครับ carry ห้าตัว
โอ้โห เอาไปเอออ่ะ
เดี๋ยวทำมันเกินครับที่แผนที่ทำมาแล้วครับ สามัคคีคือพลังครับ
แล้วจ้าไหลโค้งมาขอลองหน่อยครับเฮ้ย
โอ้โหโคตรแรงอะโจ๊กเกอร์แต่ก่อนคือ Holy Thunder มันใช้ได้ไง
โดน missile
แต่ปัจจุบันนี้คือมัน
ไม่รู้จะโดนอะไรดีแล้วฮะ
ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แล้วนะ Holy Thunder กับโจ๊กเกอร์เพราะว่ามันรู้สึกมันจะปรับให้เพิ่มอ่าเพิ่มโบนัสเฉพาะ
โดนหนังกระติก โดนลูกหินด้วย
damage เวทอะ
ด้วย
แต่ก่อนนี่โจ๊กเกอร์ Holy Thunder ที่แบบโอ้โหโคตรเกรียนอะบอกเลย คือ skill หนึ่งทีนี่แบบอย่างแรงอะ
เด็กก็เป็นดวงดาว โอ้โห แล้วก็มีอาด้วย
แล้วโบออฟด็อกเตอร์ของเป็น
เยสยืนเข้าไปเจอหน้าตรงนั้นเลยครับแหมไม่สนใจเลยทั้งสิ้นนะ
นั่นคือตัวแทงครับอีเลส
ใช่ครับ
โอ้แล้วโจ๊กเกอร์ตัวนี้แกจะไม่ยอมตายอ่ะผมเห็นแกออกมาแล้วอ่ะเดซิเคิล
แม่เจ้า
สกอร์อยู่ที่เก้าต่อหนึ่งนะ การเงินนำอยู่ประมาณ แปดพันนะตอนเนี้ย
มายืนรอโดนปาดไปแป๊บนึงฮะ
อีเลส แทง
แล้วก็เปิด Dark Slayer หรือเปล่า อีเลสได้เดจิตกับลิเลียนออฟทอยแล้ว
นะฮะ
ดูโอ้โห ตีโคตรเร็วเลย
ขึ้นมาแล้ว
สามารถขี่ดักกิน
เราดูชิ้นต่อไปนะอีเลส
อยู่ด้วยกันห้าคนตลอดเวลาเลยครับ เงินนำเจ็ดหมื่นแล้วนะ
ขยับซ้ายขวาไวด้วยนะสำหรับไลน์อัพนี้นะของ Candy ครับเคลียร์ไวด้วยนะครับ
เคลื่อนที่เร็วด้วยครับ
นี่ไปสองเจอครับเห็นแล้วโอ้โหทันเดอร์ทำงานรู้แล้วอยู่ในนั้นแน่นอนนะ
อุ้ยยิงซ้ำไม่ถึงไม่ถึง แมวน้อยนี่คือตัว split push ครับ
เออ
เอาถึงบ้านแล้วด้วย
นายดันไปเอาป้อมแตกนะป้อมแตกนะเอาเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย มิดแตก
นี่ตัว split push ใน
เหลือแค่ด้านบนนะ
คนรู้จักครับเป็นนิกฮะ
เอออ่ะเหลือป้อมบนป้อมเดียวด้วยครับแล้วเรกมาเลเตอร์ก็ไหลมาด้วยครับแล้วแมวน้อยไม่สนนะครับเดินอ้อมมาเพื่อปิดนะครับ
โอ้โหอีเล็กเข้าไปเปิดจังหวะนี้ คิวคิวกดไอ้นี่หลบได้ โอ้ดูดิ
เราเราไม่ทันนะตอนนี้เหมือนจะไม่ไหวเหมือนกันแล้ว
เชี่ยโคตรเอาอะ
เขาเรียบร้อยครับโดนเก็บไม่ได้สปอร์ตอะแล้วเพนคิวขึ้นมา
โหดเกิน line up ห้า carry ของ
เก็บรีบเตอร์ครับ
Candy นะทุกคน
ของกันนิสครับไม่ไหวครับ
โอ้หิวจัดเลย โอ้โหเข้าไปถึงในป้อม
บ้านและจบเกมด้วยสกอร์ สิบสามต่อหนึ่งครับห้า carry
อ่าใครชื่นชอบนะก็กดไลค์กดแชร์ได้เดี๋ยวเราจะหาเกมในตำนานแบบนี้มาให้ดูบ่อยๆนะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย